คลิปนี้ผมจะพามาทำสีงานไม้เคลือบด้วยยูรีเทน ซึ่งวิธีทำก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยาก ไม่ใช่ช่างมืออาชีพก็ทำได้ แล้วก็ได้งานออกมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ปกติการใช้งานยูรีเทนแบบดั้งเดิม ค่อนข้างจะหลายขั้นตอน ขัดไม้เสร็จก็ต้องมีการรองพื้นอุดเสี้ยนไม้ ตามด้วยลงสีย้อมไม้ แล้วก็เคลือบเงาเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ กว่างานจะเสร็จก็ใช้เวลานานมาก ผมได้ตัวนี้มาเป็นกาแลนยูรีเทน three in one ยูรีเทนสีสำหรับย้อมงานไม้ของอุไรเพนท์ซึ่งจะรวมสีรองพื้น สีย้อมไม้ แล้วก็เคลือบเงามาในตัวเดียวกัน ใช้งานร่วมกับน้ำมันสน สาม เอ ตาหัวสิง ที ยี่สิบเอ็ด เมื่อเราต้องการเจือจาง การใช้งานก็ง่ายมากเลยนะครับ ให้เราเปิดฝาออก จากนั้นก็คนสีในถังก่อน แล้วก็เทใส่ภาชนะ แค่นี้ก็พร้อมใช้งานได้เลย ปัญหาส่วนใหญ่ของยูรีเทนแบบทั่วไป เมื่อโดนอากาศจะค่อยๆแข็งตัว เพราะตัวเคมีค่อนข้างจะอ่อนไหวกับอากาศมากนะครับ เลยต้องใช้ให้หมดในครั้งเดียว แต่สูตรใหม่แค่เราปิดฝาให้สนิทหลังใช้งาน ก็จะไม่แข็งและสามารถใช้งานต่อได้ เทออกมาก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องผสมทินเนอร์ การทาก็ให้ทาตามลายไม้ ทาไปกลับเพื่อให้เนื้อสีซึมลึกเข้าไปสู่เนื้อไม้นะครับ ใช้ทาได้ทั้งงานภายนอก งานภายใน ทาได้หมดทุกงานไม้จริง ไม้เทียมไม่แนะนำนะครับ ถ้าหากเราต้องการเจือจางก็เพียงแค่ผสมน้ำมันสนตาหัวสิง ที ยี่สิบเอ็ด ลงไป หลังจากทาแล้วจะแห้งไวภายใน สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ แล้วค่อยทาทับได้ ในการทาก็ทาได้ง่ายๆนะครับ ลื่นๆเลย ไม่ค่อยมีรอยแปรงให้เห็น ม้านั่งสามขาตัวนี้ก็จะเป็นงาน DIY เก่านะครับ ที่ผมเคยทำไว้ แต่ก่อนได้มีการเคลือบแลกเกอร์ แล้วก็ผมได้ทำการขัดออกนะครับ ส่วนของหน้าท็อปจะเป็นไม้จามจุรี ส่วนของขาจะเป็นไม้สน หลังจากที่ทารอบแรกเสร็จก็จะได้สีประมาณนี้นะครับ ยังไม่ค่อยมีความเงาสักเท่าไหร่ ให้ทา สามถึงสี่ เที่ยวนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็ทาทับอีกรอบต่อไป สีที่ผมใช้อยู่นี้จะเป็นสีไม้มะฮอกกานี เขาจะมีสีสีให้เลือกนะครับ จะมีไม้สัก ไม้สักทอง ไม้ประดู่ แล้วก็สีไม้มะฮอกกานีที่ผมใช้อยู่นี้ สีก็จะออกแดงๆหน่อย เหมือนคล้ายๆสีอิฐมอญนะครับ ใครที่ชอบสีแบบไหนก็เลือกได้ตามใจเลย เมื่อทารอบสองสังเกตว่าจะเห็นสีที่เข้มขึ้น แล้วก็จะเริ่มมีความเงาเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ แต่ลายไม้ก็ยังชัดเจนอยู่ ใครที่อยากได้ความเงาเพิ่มขึ้น หรือว่าอยากได้ความแข็งแรงของพื้นผิว ทนการขูดขีดได้มากขึ้น สามารถทาหลายรอบกว่านี้ก็ได้นะครับ ทารอบสองเสร็จก็จะได้สีแบบนี้นะครับ ก็ทิ้งไว้ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็มาทารอบที่สามต่อ เมื่อแห้งดีแล้วก็มาทารอบที่สามกันต่อเลยนะครับ กาแลนยูรีเทน three in one ยูรีเทนสีสำหรับย้อมงานไม้ตัวนี้ ถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกมากเลยนะครับ เพราะการใช้งานยูรีเทนนั้น ถ้าไม่ใช่ช่างมืออาชีพ จะทำได้ยาก เพราะต้องอาศัยความชำนาญ ทั้งยังหลายขั้นตอนแล้วก็ใช้เวลานานอีกนะครับ แต่ใช้กาแลนยูรีเทน three in one ตัวนี้หมดปัญหาเลยนะครับ ใครที่เป็นสาย DIY อย่างผม ไม่ได้เป็นช่างอาชีพ ก็สามารถทำงานแบบนี้ได้ไม่ยาก ทารอบสามเสร็จรอให้แห้ง ก็จะได้งานสวยๆแบบนี้เลย จะเห็นว่าเนื้อฟิล์มจะมีความเงางาม โปร่งแสง แล้วก็โชว์ลายไม้ชัด คุณสมบัติของยูรีเทนคือจะมีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ทนต่อการขูดขีด ทนแดด ทนฝน ทนจากสารเคมีที่ใช้ทำความสะอาดได้ พร้อมป้องกันเชื้อราไปในตัวด้วยนะครับ สำหรับกาแลนยูรีเทน three in one ยูรีเทนสีสำหรับย้อมงานไม้ของทางอุไรเพ้นท์ใครที่อยากได้งานไม้สีสวยๆ ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกแบบนี้ ไปลองหามาใช้กันได้นะครับ มีจำหน่ายทั่วไปตามห้างโมเดิร์นเทรดและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ